สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนอีกคือเก่านะครับผม นี่มากินผัดมาม่าได้พี่น้องเด้อมาขอว่าเขาอีกคือเก่าผม อืม น่าก็เดือดงามเลยครับงาม เข้ากันขนาด หน่อยมีดอกความ อืม ส่วนลม ดอกมันกินได้ มันใครกับปอแปะ มันจะฝาดยังไงพี่น้องดอก ฝาดเขากินกินยอดมัน อืม หอมพี่น้อง โอ้ มาเที่ยงพี่น้อง โอ้ มาอิ่มแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าพอไหมพี่น้อง สวัสดีครับคลิปหน้าพอไหมครับผม